อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ จาก คาบที่แล้วเราเรียนเรื่อง การทำตัวส่วนให้ไม่ติดกรณแล้วก็การหาค่าประมาณ เดี๋ยวในคลิปนี้จะไม่ขอทวนแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากทวนใครยังจำไม่ได้ให้กลับไปดูที่คลิปที่แล้วนะคะ เพราะว่ามีเป็นคลิปอัดไว้ให้แล้ว อ่ะวันนี้เราจะมาเข้าเรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ จริงๆ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ เราเคยเห็นกันแล้วแหละ ในแบบฝึกที่9มั้ง ข้อ15ที่มันยากๆอ่ะ ที่ไม่มีใครทำมาเลยอ่ะก็คือ จำนวนตรรกยะคืออะไรนะจำนวนตรรกยะก็คือ จำนวนที่อยู่ในรูปของเศษส่วนหรือว่าทศนิยมซ้ำ ที่อยู่ ในรูป เศษส่วน หรือทศนิยมซ้ำ อ่ะ ซึ่งในหัวข้อเนี้ยเลขชี้กำลังอ่ะมันจะเป็นในรูปเศษส่วน มาดูกัน ในหนังสืออันนี้บทนิยามที่5อยู่ในหน้าที่ อะไรเอ่ย หน้าที่18อ่ะเขาบอกว่าให้ a เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1ถ้า a มีรากที่ n แล้วเราจะได้ว่า a กำลัง1ส่วน n เท่ากับรากที่ n ของ a อ่ะ มาดูกัน อันนี้อย่างตัวอย่างข้อที่1 8กำลัง1ส่วน2จากตรงนี้ a กำลัง1ส่วน n จะเท่ากับรากที่ n ของ a หมายความว่าอะไรเลขชี้กำลังที่มันเป็นเศษส่วนแบบเนี้ยตัวส่วนตรงเนี้ยเราก็จับมันมาเป็น อันดับของราก ก็จะได้เป็น รากที่2ของ8แต่ว่ารากที่2เราก็ไม่นิยมเขียนเอาไว้ใช่ไหมเราก็ละเอาไว้ ซึ่ง รากที่2ของ8ในที่นี้ก็คือ2คูณกันกี่ครั้งอ่ะ3ครั้ง แล้วตัวนี้มันเป็นรากที่2ใช่ป่ะเหมือนกัน2ตัวดึงออกมาข้างหน้าได้1ตัวก็เลยกลายเป็น2รูท2แบบนี้โอเคไหม ต่อไปตัวอย่างที่2 ลบ64ทั้งหมดกำลัง1ส่วน3อันนี้ a ของเราเป็นค่าติดลบก็ไม่เป็นไร อ่ะเราก็จะได้เป็นรากที่เท่าไหร่ ตัวส่วนของเลขยกกำลังเอาจับมันมาเป็น อันดับของรากก็จะได้เป็นรากที่3ของลบ64แบบนี้ ซึ่ง รากที่3ของลบ64มันก็มาจาก รากที่3ของลบ4คูณกันทั้งหมด3ตัว เพราะฉะนั้น รากที่3ของลบ64ก็จะเป็น ลบ4นั่นเองโอเคไหม ต่อไป อันนี้บทนิยามที่6เขาบอกว่า ให้ a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับ0และ r เป็นจำนวนตรรกยะที่ r เท่ากับ p ส่วน q ตรรกยะ เขียนอยู่ในรูปของ p ส่วน q นะ โดย p และ q เป็นจำนวนเต็มซึ่ง q มากกว่า0ทำไม q ต้องมากกว่า0จริงๆ q มันต้องไม่เป็น0ตัวส่วน ดูต่อและหอรมอของ p และ q เป็น1ถ้า a กำลัง1ส่วน q เป็นจำนวนจริงแล้ว a กำลัง r เท่ากับ a กำลัง p ส่วน q อันนี้ก็คือมาจากตรงนี้ที่เขาให้ r เท่ากับ p ส่วน q ใช่ไหมก็จะเท่ากับ a กำลัง1ส่วน q คูณกับ p ก็คือ อันนี้จริงๆแล้วเราสามารถเขียนในรูปของ a กำลัง p ทั้งหมดกำลัง1ส่วน q แบบนี้ได้แต่ตรงนี้เขาจะมาพิจารณาว่า a กำลัง1ส่วน q เป็นจำนวนจริง เราก็เขียนในรูปนี้หรือรูปนี้ก็ได้แล้วแต่ ตรงนี้ที่เขาบอกว่าหอรมอของ p และ q เป็น1หมายความว่าไง หมายความว่า เลขชี้กำลังตรงเนี้ยมันต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว ตัวอย่างนะเช่น ลบ8กำลัง14ส่วน6แบบเนี้ย อันเนี้ยมันยังไม่อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำก่อนซึ่ง14ส่วน6ตรงนี้ เราเอาแม่2ตัดก็จะได้เป็น เอา2ตัด14ก็เหลือ7 2ตัด6ได้3เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น ลบ8ทั้งหมดกำลัง7ส่วน3แบบนี้ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็มาจัดรูป จากตรงนี้เขาบอกว่า a กำลัง p ส่วน q จับให้อยู่ในรูปนี้ มันแยกกันได้ถูกปะเพราะว่านี้มันเป็นเลขชี้กำลังซ้อนกันเลขชี้กำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันพอมันคูณกันแล้ว1ส่วน q คูณกับ p ก็จะได้ p ส่วน q มันก็เลยเท่ากัน ทีนี้เราก็จะได้เป็นลบ8กำลัง1ส่วน3ทั้งหมดอยู่กำลัง7แบบนี้ เนี่ยตามตรงนี้เลย ทีนี้เราก็กลายเป็น ไอตัวข้างในก่อน ข้างในตรงนี้ มันก็คือ รากที่3ของลบ8ทั้งหมดยกกำลัง7แบบนี้ ซึ่งลบ8มันก็มาจากลบ2คูณกัน3ครั้ง เท่ากับ รากที่3ของลบ2กำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง7พอมันคือลบ2คูณกัน3ครั้ง อันนี้รากที่3เราก็ดึงลบ2ออกมาได้1ตัว กลายเป็นลบ2ยกกำลัง7เท่ากับ128อันนี้ลองไปคูณดู หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นลบ9กำลัง3ส่วน2อันนี้ ถ้าเรามาจัด ให้อยู่ในรูปตามนี้ เขาบอกว่า a กำลัง1ส่วน q ต้องเป็นจำนวนจริงใช่ป่ะ เราถึงจะจัดได้แบบนี้ ถ้าเราจัดให้มันเป็นลบ9กำลัง1ส่วน2คูณกับ3แบบนี้ ไอตัวข้างในเนี่ยสังเกตนะลบ9ใช่ป่ะ มันเป็นลบ9อันนี้มันจะเขียนออกมาในรูปของรากที่2ของลบ9ซึ่งมันคือรากที่เป็นจำนวนคู่ใช่ป่ะ มันเป็นจำนวนคู่อ่ะแล้วตัวข้างในมันสามารถติดลบได้ไหม ก็ไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ถูกต้อง เราไม่สามารถเขียนแบบนี้ได้ มันจะได้ว่าเนื่องจากลบ9กำลัง1ส่วน2อ่ะ มันไม่นิยาม เพราะว่าลบ9กำลัง1ส่วน2ไม่เป็นจำนวนจริงอ่ะก็เลยตัวนี้ก็เลยหาไม่ได้ คือข้อควรระวังของเรื่องเนี้ย ก็คือ เราต้องจำไว้ให้แม่นว่าเลขชี้กำลัง อันเนี้ย เลขชี้กำลังมันเป็นเศษส่วนใช่ปะไอตัวส่วนอ่ะ มันคือรากที่เท่าไหร่เนี่ยแหละ ถ้ารากมันเป็นรากที่เป็นจำนวนคู่แล้วอ่ะไอตัวตรงเนี้ย ตัวฐานอ่ะ มันจะติดลบไม่ได้นะคะอ่ะต่อไปอันนี้เขาบอกว่าในกรณีที่ a เท่ากับ0และ r เป็นจำนวนตรรกยะบวก สามารถนิยาม0กำลัง r เท่ากับ0ได้ แต่จะไม่นิยามในกรณีที่ a เท่ากับ0และ r เป็นจำนวนตรรกยะลบยังไงมาดู ตัวอย่างเช่น เขาบอกว่า ถ้า a เท่ากับ0ใช่ป่ะ a เท่ากับ0หมายถึงว่าตัวฐานเป็น0อะ ตัวฐานคือ0และ r เป็นจำนวนตรรกยะบวกสามารถ มันจะนิยาม0กำลัง r เท่ากับ0ได้อย่างเช่น จำนวนตรรกยะบวก ถ้าสมมติอย่างเช่น0กำลัง2 2ก็เป็นจำนวนตรรกยะนะมันก็คือ0คูณ0ถูกปะมันก็เท่ากับ0หรือว่าตรรกยะที่เป็นจำนวนบวกอย่างเช่น2 0กำลัง2ส่วน3แบบเนี้ย พวกเนี้ยก็จะเท่ากับ0อยู่ดี แต่ในกรณีที่ r เป็นจำนวนตรรกยะลบอ่ะมันจะไม่นิยาม อย่างเช่น0กำลังลบ1ง่ายๆเลย เวลาเลขชี้กำลังติดลบเราก็ต้อง ย้ายลงไปถูกปะ ให้กลายเป็นตัวส่วนมันก็จะเท่ากับ1ส่วน0กำลัง1แบบเนี้ยมันก็คือ1ส่วน0ซึ่งเศษส่วนตัวส่วนห้ามเป็น0เพราะฉะนั้นไม่ได้ อันนี้ผิด ก็มันไม่มีความหมายทางคณิตศาสตร์นั่นเองโอเคนะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่าง จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง ข้อที่1อันนี้รูท5เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังรูท5นี้ก็คือมันเป็นรากที่2ใช่ป่ะเราก็จะเขียนได้เป็น5กำลัง1ส่วน2เอารากที่อยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยมาเป็นตัวส่วนของเลขยกกำลัง ต่อไป อันนี้8กำลังรากที่3ของ8กำลัง2เราก็จะได้เป็น8กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3แบบนี้ เราก็จับเท่ากับ เลขชี้กำลังซ้อนกันก็เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันก็ได้ก็จะเป็น8กำลัง2ส่วน3แบบนี้นั่นเองซึ่งเรารู้ว่า8มันก็คือ2กำลัง3ใช่ป่ะ ทั้งหมดกำลัง2ส่วน3อ่ะอันนี้ก็เลขชี้กำลังซ้อนกันอีกเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันซึ่ง3มันก็ตัดกับ3ได้มันก็เลยเหลือเป็น2กำลัง2เท่ากับ4นั่นเอง ต่อไป รากที่3ของ1ส่วน9กำลัง2อันนี้เราก็ได้เป็น1ส่วน9กำลัง2ทั้งหมดกำลัง1ส่วน3มันเป็นรากที่3เอามาเป็นตัวส่วนของเลขยกกำลัง ตัวส่วนของเลขชี้กำลัง ก็จะเท่ากับอันนี้1ส่วน3มันอยู่ข้างนอกวงเล็บใช่ปะเราก็กระจายเข้าไป1ส่วน3กระจายเข้าไปเป็นเลขชี้กำลังของ1มันก็คือ1กำลัง1ส่วน3 1กำลัง1ส่วน3มันก็คือ1อยู่ดีเพราะฉะนั้นครูขอเขียน1ไว้ แล้วก็9กำลัง2ก็จะเป็น9กำลัง2คูณกับ1ส่วน3ก็จะเป็น2ส่วน3แบบนี้ ซึ่งมันก็เท่ากับ9มันก็คือ3กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2ส่วน3เลขชี้กำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เป็น3 1ส่วน3กำลัง4ส่วน3แบบนี้ หรือว่าถ้าเราอยากให้ตัวนี้ย้ายขึ้นไปก็จะกลายเป็นเลขชี้กำลังติดลบก็ได้เป็น3กำลังลบ4ส่วน3แบบนี้ ต่อไป อันนี้เมื่อกี้เขียน จำนวนที่อยู่ในรูปของกรณให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังทีนี้ มาเขียนจำนวนที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปกรณกันบ้าง ข้อ1 27กำลัง1ส่วน3เรารู้ว่าอะไรนะ ตัวส่วนของเลขชี้กำลังใช่ปะคือรากที่ จุดๆของกรณเพราะฉะนั้นอันนี้ตัวส่วนตรงนี้มันเป็น ส่วน3เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นรากที่3ของ27ซึ่ง27มันก็มาจากอะไร3กำลัง3เหมือนกัน3ตัวเราก็ดึงออกมาข้างนอกได้1ตัวเท่ากับ3นั่นเอง หรือว่าข้อที่2 64กำลัง3ส่วน2อันนี้เราก็ แยก เลขชี้กำลังก่อนให้มันเหลือกำลัง1ส่วน2อ่ะ เราจะเขียน64กำลัง3ทั้งหมดกำลัง1ส่วน2หรือว่า64กำลัง1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง3แบบนี้ก็ได้ถูกทั้ง2วิธีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเลขชี้กำลังมันคูณกันมันก็จะได้เป็น64กำลัง3ส่วน2เท่ากัน แต่ว่าครูอ่ะจะถนัดเขียน เอาเลขชี้กำลังตรงเนี้ยมาไว้ข้างในมากกว่าแล้วก็เอากำลังที่เป็นเศษส่วนไว้ข้างนอกสุด ก็จะได้แบบนี้นะทีนี้ครูรู้ว่า ตัวส่วนของเลขชี้กำลังตรงนี้มันจะกลายเป็นรากที่2ของ64กำลัง3ก็จะได้แบบนี้ ซึ่ง64กำลัง3 64ของเรามันมาจาก2คูณกันกี่ครั้งอ่ะ2คูณกัน6ครั้ง ทั้งหมดกำลัง3แบบนี้มันก็จะเท่ากับรากที่2ของ2กำลังเลขชี้กำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน6คูณ3เป็น18แบบนี้ ซึ่งมันก็เท่ากับ เหมือนกันทั้งหมด18ตัว อันนี้รากที่2เราก็ดึงออกมาได้9ตัวเป็น2กำลัง9แบบนี้นั่นเอง ต่อไปข้อ3ลบ125กำลัง3ส่วน5 อันนี้เราก็ได้เป็นลบ125กำลัง3ทั้งหมดกำลัง1ส่วน5แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวส่วนของเลขชี้กำลังมาเป็นอันดับของกรณก็จะได้เป็นรากที่5ของลบ125ทั้งหมดกำลัง3ซึ่งมันก็เท่ากับรากที่5ของลบ125มันเท่ากับ5คูณกัน มันเท่ากับลบ5คูณกัน3ครั้งก็จะเขียนเป็นลบ5กำลัง3ทั้งหมดกำลัง3ลบ5กำลัง3ก็คือลบ125แล้วก็กำลัง3ตรงนี้อีกทีอ่ะมันก็เลยเท่ากับรากที่5ของลบ5ทั้งหมดกำลังเลขชี้กำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันเป็นกำลัง9อ่ะรากที่5เหมือนกัน5ตัวเราก็ดึงออกมาข้างนอกได้1ตัวเท่ากับลบ5แล้วก็รากที่5ของลบ5กำลัง4แบบนี้อ่ะเรียบร้อยสำหรับเนื้อหาในวันนี้ แต่ว่ามีแบบฝึกมาดูกัน แบบฝึกที่13อ่ะจงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง มาดูข้อที่1รูท3รูท3เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังเราก็จะได้เป็น3 3ยกกำลัง1ส่วน2เพราะว่า2ตรงนี้ก็คือรากที่2ตรงนี้นั่นเองหน้าจอหายหรือเปล่าอ่ะใหม่อ่ะข้อ1ก็จะได้เป็น3กำลัง1ส่วน2ต่อไปข้อ2อันนี้ก็จะได้เป็นใครที่ยังไม่ได้ทำอ่ะให้กด pause ไว้ก่อนนะคะ กด pause ไว้ก่อนแล้วค่อยมาดูเฉลยพร้อมกันดีกว่า แบบลองทำเองก่อนแล้วค่อยมาดูเฉลยนะอ่ะอันนี้ก็จะได้เป็น3ยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3ซึ่งมันก็เท่ากับ3กำลัง2ส่วน3นั่นเองอ่ะข้อต่อไปมันก็คือ1ส่วน16กำลัง5ทั้งหมดยกกำลัง ตัวนี้เราก็คือมันก็คือตัวส่วนของเลขชี้กำลังมันก็คือ1ส่วน4แบบนี้ แล้วเราจะกระจายเข้าไป ก็จะได้เป็น1กำลัง1ส่วน4ก็คือ1ส่วนด้วย16กำลัง5คูณ1ส่วน4เป็น5ส่วน4แบบนี้แล้วเราก็คิดต่อเองก็ได้ เพราะว่าครูขอเขียนไว้แค่นี้ ต่อไป รากที่ n ของ64อ่ะรากที่ n ของ64อันนี้เราก็จะได้เป็น64กำลัง1ส่วน n อันนี้ในกรณีที่ อันนี้ขอเขียนไว้ก่อนว่าn ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก ทุกข้อเลย n เป็นจำนวนเต็มบวกนะ ขอเขียนไว้ ต่อไปข้อ 5 อันนี้รากที่ n ของ x y ก็จะได้เป็น x y ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน n แบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนกัน แล้วก็ x คูณ y x กับ y อ่ะ ต้องเป็นจำนวนที่เป็นบวกเหมือนกัน หรือว่าลบเหมือนกัน แล้วก็เมื่อ x y เป็นจำนวนบวก เป็นจำนวนเต็มบวก เป็นจำนวนบวกเฉยๆ เมื่อ x y เป็นจำนวน เมื่อ x y มากกว่า0เหรอ มากกว่าหรือเท่ากับ0แบบนี้ ต่อไป ข้อ 6 อันนี้เราก็จะได้เป็นตัวข้างใน x ลบ3กำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน5แบบนี้นั่นเอง ก็จะเท่ากับ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง4ส่วน5แบบนี้ ข้อ 7 แล้วก็ตัวข้างในมาเขียนไว้เป็นฐานเหมือนเดิมเป็น 3x ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง6แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน7เพราะว่าอันนี้มันรากที่7รากที่7เราก็เอามาเขียนเป็นตัวส่วนของเลขชี้กำลัง อันนี้เลขชี้กำลังซ้อนกันก็จะได้เป็น 3x ลบ4ทั้งหมดกำลัง6ส่วน7ต่อไป อันนี้รากที่3ของลบ xy ทั้งหมดยกกำลัง8เราก็ต้องทำข้างในวงเล็บก่อน ก็จะได้เป็นลบ xy ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง8จากนั้นเลขชี้กำลังซ้อนกันเราก็เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันเท่ากับลบ xy ทั้งหมดกำลัง8ส่วน3อันนี้ก็เหมือนกับตรงนี้เลย ข้อจำกัดเดียวกันเมื่อ x y มากกว่าเท่ากับ0นะ อ่ะ ต่อไปข้อ 9 อันนี้เราก็จะได้เป็น x กำลัง3ลบ1ทั้งหมดกำลัง1ส่วน3แล้วก็ทั้งหมดกำลัง n คือเราต้องคิดในวงเล็บก่อน อ่ะ จากนั้นเราก็เลขชี้กำลังซ้อนกันเราก็เลขชี้กำลังมาคูณกันเท่ากับ x กำลัง3ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง n ส่วน3 และข้อสุดท้าย รากที่ 5n ของ 2 ทั้งหมดยกกำลัง 6 เราก็คิดข้างในวงเล็บก่อนเหมือนเดิม เป็น 2 กำลัง 1 ส่วน 5n ทั้งหมดยกกำลัง 6 ก็เท่ากับ 2 กำลัง 6 ส่วน 5n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก ต่อไป จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปราก ข้อที่ 1 5 กำลัง 1 ส่วน 2อ่ะ ตัวนี้เลขชี้กำลังที่เป็นตัวส่วน เราก็เอามาเขียนเป็นอันดับของรากใช่ป่ะ ก็จะได้เป็นรากที่ 2 ของ 5 นั่นเอง ต่อไป 9 กำลัง 1 ส่วน 3 มันก็จะได้เป็นรากที่ 3 ของ 9 แบบนี้ ต่อไป 7 กำลัง 1 ส่วน 5 ทั้งหมดกำลัง 4 เราก็คิดในวงเล็บก่อนเป็นรากที่ 5 ของ 7 ทั้งหมดยกกำลัง 4 แบบนี้ ข้อ 4 คิดในวงเล็บก่อนเป็นรากที่ 3 ของ 8 ทั้งหมดยกกำลัง 5 ข้อ 5 อันนี้เลขชี้กำลังยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ก็จะได้เป็น 8 กำลัง 2 ส่วน 3 ซึ่งมันก็เท่ากับ 8 กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 1 ส่วน 3 ก็จะเท่ากับ 8 กำลัง 2 รากที่ 3 ของ 8 กำลัง 2 แบบนี้อ่ะ ต่อไปข้อ 6 7 กำลัง 5 ส่วน 3 เราก็จะได้เป็น 7 กำลัง 5 ทั้งหมดกำลัง 1 ส่วน 3 หรือใครจะเขียนเป็น 7 กำลัง 1 ส่วน 3 ทั้งหมดกำลัง 5 แบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนถนัดเลย ถ้าเขียนแบบแรก ถ้าเขียนแบบแรกก็จะได้เป็นรากที่ 3 ของ 7 กำลัง 5 ถ้าเขียนแบบที่ 2 ก็จะได้เป็นรากที่ 3 ของ 7 ทั้งหมดยกกำลัง 5 แบบนี้ คือมันเขียนต่างกันแต่ว่ามันก็ได้ค่าเท่ากันนั่นแหละ ต่อไปข้อ 7 25 กำลัง 3 ส่วน 2 เราก็จะได้เป็น 25 กำลัง 3 ทั้งหมดกำลัง 1 ส่วน 2 เท่ากับรากที่ 2 ของ 25 กำลัง 3 หรือจะเขียนเป็น 25 กำลัง 1 ส่วน 2 ทั้งหมดกำลัง 3 แบบนี้ก็ได้ ก็จะได้เป็นรากที่ 2 ของ 25 ทั้งหมดยกกำลัง 3 แบบนี้อ่ะ ต่อไปข้อ8 x ลบ y ทั้งหมดกำลัง3ส่วน7อันนี้ก็จะได้เป็น x ลบ y ทั้งหมดกำลัง3แล้วก็ทั้งหมดกำลัง1ส่วน7ก็จะได้เป็นรากที่7ของ x ลบ y ทั้งหมดยกกำลัง3แบบนี้ ข้อที่9ก็จะเป็นลบ x y กำลัง2ทั้งหมดกำลัง1ส่วน3ก็จะเท่ากับ รากที่3ของลบ x y ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ข้อสุดท้าย4กำลัง5ทั้งหมดกำลัง1ส่วน3ก็จะได้เป็น4กำลังรากที่3ของ4กำลัง5แบบนี้ จบแล้วสำหรับวันนี้ ก็คือง่ายๆก็คือ เราเห็นอะไรที่ ถ้ามันอยู่ในรูปของกรณแล้วเราอยากเปลี่ยนให้เป็นรูปของเลขชี้กำลังเราก็เอาอันดับของกรณไปเป็น ตัวส่วนของเลขชี้กำลังแบบนี้ แต่ถ้าเราเห็นอะไรที่อยู่ในรูปของเลขยกกำลังแล้วเราก็เลขแล้วเลขชี้กำลังมันเป็นจำนวนตรรกยะเราก็เอาตัวส่วนของเลขชี้กำลังมาเป็นอันดับของกรณ นอกนั้นก็อยู่ข้างในเครื่องหมายปกติ โอเคนะ งั้น สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ